อ๋อ บักไก่อมหูดอมหูดอยู่ <laughs> พวกหมาองุ่นนะ <laughs> ยังอมหูดอมหูดอยู่ สบายดีพี่น้อง อีกรอบพี่น้องจ๋า
มันบ่อันนั้นกินบ่ได้เดี๋ยวนี้อิ่มว่ะ
ฮู้จักอิ่มเนาะเฮ้ย ไก่เจ๊ดำโคตรตุ้ยพี่น้อง ขอบคุณคุณพี่คนสวยหลายๆ เด้อ คุณพี่คนสวยใจดีทางไต้หวัน
มันก็มัน
จัดมาให้น้องๆ ได้กินรัวๆ ไก่สี่ตัว เจ๊ต่วนเอ้ย อันเบิ่งคลิปแล้วสิมาก็มาเด้อ ให้แต่โทรนำ เดี๋ยวสิโทรให้พี่อ้ายมาเอา
ไผบ่มาก็บ่ได้ซี้
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ถั่วยังเฮ้ยนี่
ถั่วเป่านี่แหละ
ไผบ่มาก็บ่ได้ซีเจ๊ดำวะ เจ๊ดำก็งมมืดเป็นผีหยิบลงไป อันดังเดิกจบแต่มันลงน่ะ
นางแรงจบ
นางแรงจบ พี่น้องเอ้ย ไก่ก็แตกสวดๆ แล้วเนาะ เป็นผีหยิบมันกลางคืน
ของมันแห่เด้
เพิ่นปิดไฟเอาว่าซั่น คันบ่ปิดไฟจับบ่ได้ ขอให้คุณพี่สวยๆ เฮงๆ รวยๆ เด้อคุณพี่เด้อ มั่นยืน มั่นยืน และขอให้แม่คุณพี่มั่นยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานคือกัน เอฟซีทุกคนทุกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮง ดูแลสุขภาพกันเด้อ เดี๋ยวลมเดียวหนาวนี่พี่น้องเอ้ย
ลมมา
ลมแฮงมาอีกแล้วนี่นะ เมื่อคืนน้ำหมอกตกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง นั่นๆๆๆ ในคันไดเฮาเปียกๆ นะ แม่นเบิดนะ นะ เห็นบ่พี่น้อง นะ ในคันไดเฮาเปียกๆ นะ เสียงย้อยปบ ปบ ปบลงใส่สังกะสีอันที่มันเป็นสันในเทิง เฮ้อว่ะ
กูก็จนว่า โอ้ย มื้ออื่นนี่แดดแล้วว่ะ
เออ เพิ่นว่าลมพี่น้อง
เพราะว่ามันลม โอ้ย
เฮาผ่าหมากผักแล้วเรียบร้อยพี่น้องเด้ เจ๊ดำเอาลงหม้อละ เดี๋ยวให้อีลอยลงเก็บเอาผักอีตู่ อ้าว ดำ บ่ได้มาเขาเบื่อ มาบ่ คราวเดียว มึงก็พาบักไก่ลงไป เอาข้าวจี่ลงทานแม่อาเต้ มื้อแลงพี่น้อง เจอกันอยู่สีสว่าง ถ้าแม่อาเต้โทรหาก็สิไปแจกซอยนางพี่น้อง เว้ากันตั้งแต่อยู่งานน้องแตะ เพราะว่า ไปแจกข้าวจี่ซอยเด้อสะท้อนเพิ่นว่า งานสมโภชพระอยู่สีสว่างพี่น้องนี่แหละ บ้านใกล้ๆ นี่แหละ แม่อาเต้สิเฮ็ดโรงทานข้าวจี่ ไปเฮ็ดคือเจ๊หนวดบ่ไหวได้ <laughs> กูโง่มากเลย เห็นแต่ถุงยาง จะเป็นเจ๊หนวด ผู้เอาไปเป็นถุงก็เอาไป สิใส่นมให้เขาก็บ่ใส่ แม่นเจ๊หนวดคัก
ใส่เองเจ๊ว่ะ นั่นแหละมันจึงบ่เปลืองเฮ้ย
อีหนวดคักยังวะ สาธุบุญ เสียงหยังเกาะ เสียงหมาบ่ข้างนะ สิแกงไก่ใส่หมักผักพี่น้องเอ้ยสดร้อนๆวันลมหนาวห้วยหนาวมื้อนี้บ่แม่นพอ10มื้อแล้วบ่คันบ่กลัวฮะ กลัวแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ10กว่าแล้วได้นี่20แล้วบ่จักตั้งแต่ก่อนเขาอั่น แม่ไก่ทองลงไปไทย ก็ได้2อาทิตย์แหละว่ามัน20กว่ามื้อแล้วได้หนาวมานี่นะ ฮ้อนมื้อเดียวแหล้วปลงศพยาพ่อนะหนาจนไหม้พี่น้องเอ้ย
ถึงมือฮะ
เออ ค่ำมาก็หนาวคือเก่าเนาะเฮ้ย
มาแล้วก็หนาว
คันลมหนาวๆเย็นๆเออก็คักแล้วอันนี้ฮ้อนปลงศพยาพ่อนะก็ได้ แดด พร้อมไง ลงไปยาวลงไปเก็บผักอีตู่มาให้เลยนะฮะ
ไม่ใช่ละเอียดมัน
อยู่หั่นแหละ กล้วยก็สุกแหละ ได้ห่ออยู่ค่ะพี่น้อง กล้วยคุณพี่คุณช่วย ซื้อให้นำมัน อ่ะสบายดีใหม่บ่เห็นอีลอย อย่าไปหา
เอาหัวยังไข่แม่นะเนาะ
เด้หัวจังไข่ เด้หัวจังไข่หัวขามีแหละ อย่าพาน้องไปหาขึ้นต้นไม้ได้ลูก
บ่ได้ขึ้นแล้วในห้องเก็บ
บ่ได้ขึ้นบ่ มา มะขามอันน่ะพี่น้อง มะขามสุกหล่น
ลมนี่ลมนี่
เธอ มักจำ
ร้อย
ทุย่าปลาลุงเด้อลูก
ลมนั่นนี่นะท่านมันตายยังได้ประกันภัยได้
อะทุ ทุ เอ้
ท่านบักไก่นี่ที่อย่างเสียเขาซื่อๆบ่
ย มาไก่บ่ได้ประกันภัยบ่เฮ้ย <laughs> หำมึงอย่าเพิ่มตายเด้อหำบ่ทันได้ประกันภัยหำ เฮ้อ
มันก็ลุกแล้วเลยขานม
อีดำย่านลุบเบิดนมลายแก๊สดำว่ะ
อาทิตย์หนึ่งสองเจ็ดจ้ะ
ขึ้นมาไว้ลูกขึ้นมา
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา
ไก่ทองกับเอาไปเลยหมากหนึ่งพ่อพี่น้อง หวานอยู่หำมึงกินน่ะกล้วยน่ะ ฮะ กล้วยหวานอยู่ ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาแม่ดำยันนั่นบ่หานั่น ได้เงินประกันภัยหาแม่ดำยันลุบน่ะขึ้นมา
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
น่ะ
อีร้อยนี้ปลาอยู่ใช
อีลอยไป่ป่า
อีร้อยไปใช้จังหวะนี้ปลาน่ะ
ป้าพี่น้องจนครึ่งก็ซ้ำ แกงเบิดโตเลยนะพี่น้องอยากกินอันนั้นนะเฮ้ยแบบที่ปิ้งเป็นโตนะเฮ้ย เมื่อคืนนี่กูเบิ่งไผอัน กูเบิ่งอันดารา เบิ่งใน TikTok ปิ้งไก่เป็นโตแล้วก็ตำบักหุ่งรอบดึกกูจะมาน้ำลายแตกนำเขาเมื่อคืน
ดูหรือว่าปี
ดาราประเทศ TikTok ดอกจักสื่อหยังน้อที่เพิ่นหาแบบทั่ว เพิ่นไปบูบูดอกจักสื่อหยังแหละ เพิ่นแสดงเป็นเพื่อนพระเอกดอกคนนั้นน่ะ จักสื่ออิหยังแหละ
เออก็คือบ่ลุกมาปีที่เขา
<laughs> น้ำลายแตกแหมก่อนสิน้ำลายแตกเมื่อคืนกูบ่ได้กินข้าวแลง <laughs> หดต้นไม้แล้วกูก็ลงหามึงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำนอน โย ต้องกินข้าวบ่ายเนาะมันก็แล้วแล้วแหละ FC แห่งเป็นห่วงอย่ากินหลายแล้วเด้อเจ้ โอ้ย
โอ้ย
อีพอเก็บ
ลงไปเอาอีกลงไปเอาอีก ลงไปเอาไหม พักตู่เต็มนานเก็บขึ้นมา3เบี้ยโอ้ย
เดี๋ยวได้มาสีหอมสีแห้ง
เบิ่งดีกว่า พระอีตู่เต็มนานผัดยานมันเบิดบ่บาดนี่บ่
มันสิตายมันทากะเกิด
ลงไปเอาใหม่ร้อย
บ่แล้ว
โอ้สมพักกับพี่น้อง
มันบอกลงจ้ะ
เดี๋ยวมาอื่นเฮาสิป่นกบ
มันบอกลงก็เอาหัวมูลที่
มื้อแลงหรือมื้ออื่นเด้หากบ่ทันสมเนาะเฮ้ยเนาะ กำลังพอดีกิน
โอ้ยสุกแล้วทำนี่
กำลังพอดีกิน
สุกป้าคนนี้กินบ่ได้
เอาเข้าตู้เย็นไว้มันจังบ่สม
เอาเข้าตู้เย็นไว้โลดแค่ยังเมื่อจังหันนะ
ก็ยังดีพี่น้องได้ทำบุญคุณพี่เอ้ยได้เมื่อจังหันพี่น้องจ๋า คุณพี่เอ้ยได้เอาเมื่อจังหันเมื่อเช้านี่
อันคุณ
กินสปิกป่น
เจเพิ่นทำบุญมาเฮาก็ทำบุญต่อ
แม่นคุณพี่แต่เพิ่นสิดีใจหยังวะ สาธุบุญคุณพี่เอ้ย ให้ผลบุญหนุนนำครอบครัวอยู่ดีมีแฮงพบพ้อแต่สิ่งดีๆ
เฮาก็ทำบุญต่อนะเฮาก็เลย
<coughs> เฮาเมื่อจังหันเช้านี่พ่อแม่ใหญ่พันจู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 เจ็บแอวกูเจ็บจ๋าล่ะวะ เฮาเจ็บอันเราเจ็บขาเจ็บแอวล่ะวะ เจ้าไปเฮ็ดหยังมาแม่เท้า มันหนกของหนักล่ะวะ ยายพันธุ์ผู้อันโจรขึ้นเฮือนเพิ่นเด้พี่น้อง หลายปีผ่านมาล่ะ จุหนึ่ง ลงอีก3มื้อก็วิทย์กับจุซาว่าบัดนี้จุสอง ถือจุละ 5 วันพี่น้อง
อ้าวลง แต่ว่านี่บ่จังลูกจังว่าลูกอีสาน
เออพอออกแท้ก็ได้ยินพ่อบ้านปั้นประกาศถ้าบ่บอกกู ลืมเพราะว่า
ทางหน้าน่ะบ่ได้ยินได้คันลงแน่นี่เละๆบ่ได้
นี่พอหิวว่ะลืมก็ลืมมาแล้วว่ะ
ว่าพื้นเขาติ๊บหนึ่งก็กินบ่เบิดเอาเมียพอ
โอ้ยเอาลงพร้อมไก่มันก็เปื่อยนะมักผักมันสิยากหยังเด้
ร้อนจะนอน
เจ๊ดำแกงไก่ใส่ปลาแดกท่านผู้ชม ปลาต่วนเอ้ยมาเด้อต่วน มึงบ่มามึงบ่ได้สีได้มึงใส่อะไรมะขาม
ยัง
อะไรหมอนี่
ยังเป็นพระเจ้าประที
พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ยังเป็นพระเจ้าประที
สดแกงไก่ฮ้อนๆนำกัน ให้กูล้างก่อน อึ๊บ พ่อบ่ซ้ำนะ สมอยู่บ่
โอ้โหจะบ่สม
หอมกรุ่นเลย คือบ่ออกใส่อันหยาเนี่ยเฮ้ยงัวนะ
เขาเคยกินเนี่ย เขาเคยกินก็คือว่า
ข้าวเบื่อก็หากะมาพี่น้องเอ้ย
เอาไปกะในเด้อในหมะหุง
ปู๊ดมึงสิกล้าเบิดติดำสองนานพู้นน่ะออกเบิดซุเบี้ยเลย ในสวนน่ะ มึงเอาไปลงไปปลูกเหรอเด้อ
แต่สิไปปลูกมาจ้ะ
ปลูกซ้ำเสียแถวนั่นแหละมึงผู้มีหัวดีน่ะ
บ่มีหมองปลูก
อันนี้ก็สิปลูกกันไกลแล้วสะ มันบ่มีหัว ท่านปลูกนะฮะสิบ่ได้กินติจะนอนผัดยามหน้า
อันนั้นก็จะ อันนี้ก็จะปลูกชวนทอ
มาไห้ห้ามอีกเลย
อองมือนี่
<laughs> มึงก็ขยายออกอีกเต้ทางต้นตาลมันก็บอกบ่าวฮิปเฮ้ยกูขอปลูกกิน <laughs> กูขอปลูกกินนะเด้อมึงก็ว่า
ก็ได้อีเด้อ
<coughs> มากอ้อมนี่ติบ่ไหว
ออกนี่คือยังไง
ตาหนางกันยังผู้ใหญ่ใจะดีได้ซื้อให้นะพี่น้องเอ้ยจังได้กินสวนเจดำนะถ้าสลับบ่ยัง
จะมาจะเป็นที่ไหน โอ้ย
ทั้งไก่ทั้งแบะ
ยามนี้มามีแต่เบะอัน
แบะสามหลังคาบ่
ก็บอกว่า ไม่ค้อนตีมันโลด
คันตีนะครับบ่หายพี่น้องเอ้ย
อันผู้เจ้าเบะนั่นก็ได้
คันมันตายก็ยันบ่หายอยู่เนาะเฮ้ยเนาะของมันแสง
หายแล้วเอามันเช
มันแสงอะนะพี่น้องสมมุติถูกลูกหลงอะนะ เฮาก็บ่ได้ว่าตั้งใจสิตีมันตายดอกเนาะเฮ้ยหักแบะนะมันขี้โง่ได้แบบ น้อยเดียวมันก็เจ็บก็ตายหั้นนะขนาดหานดาดยังตายหั้นนะ
หานดาดนะเบะหาน่ะสัก
โอ้ยแม่ยังคือขิงหน่อยแท้
เออ หานดาดก็ตายหั้นนะพี่น้อง
ปินเวียนปินเวียนหัวซักลงหนังมาแทน่า
คือกับหมาและลังโตตีตึมๆก็บ่ฮ้อง ลังโตน่ะตีน้อยเดียวก็ คือเจ็บนี่
เอาร่างนะแล้วที่ว่าจะ
ขนาดย่างซะนะก็ยังฮ้องสิตายแหละบ่ทันได้อิหยังซ้ำนะ <coughs>
ด้ามเขาอยากได้เตี้ยเจ้า
โอ้ยแต่อีเตี้ยก็เอามาเลย
บ่พอเฮ้ยอีลอยอยากได้อีเตี้ยขึ้นมา อีทองกาวน่ะ 3 4 5โตเลยข้าวแห่งกาเบิดเกลือเทื่อละติ๊บ ข้าวเบื่อหากะมาตำซะพี่น้อง แซ่บๆ แกงไก่ฝีมือเจ๊ดำพี่น้องขอบคุณพี่คนสวยหลายๆอีกรอบเด้อ บ่ให้ น้องๆได้หิวนะได้อิ่มตลอดคุณพี่โอ้ยจะแม่น ใจดีค่ะ เลี้ยงบักหลายๆครอบครัว จะแม่นใจดีใจบุญ เออ เฮ้ย แม่นแท้นะเก็บผักบั่วขึ้นมาใส่สุผัดหลิมาใส่กันเฮ็ดคั้นส้มเบิด
บ่ได้ลิเบิดนะ
เก็บผักบั่วมาใส่ สูตรหยัดสากพี่น้อง
อีต่วนแห่งอีอันน้อยเดียว
แกงไก่ ฝีมือเจ๊ดำสูตรหยัดสากลงไปหม้อ
แม่มาแล้ว
แม่มาน่ะก็เป็นไร
พอดีเต็มหม้อพี่น้องเอ้ยทั้งน้ำทั้งตอน ฮะ ของข่อยนี่แล้ว แต่แซ่บนะเว้ย และตอนเพลบ่ได้กินพี่น้องแกงไว้กะ บิเด้อเฮ้ยบักขามอย่ามันบ่สมเฮ้ย
โอ้ยอย่ามันบ่เปื่อยบ่มะขามอ่อนๆ
แซ่บๆ แกงไก่ใส่บักฟัก ใส่ผักอีตู่ แกงไก่ใส่หม้อ ไปแหละพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชมขอบคุณคุณพี่คนสวยมากๆนะคะ ขอให้มั่นให้ยืนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณพี่เด้อโห อัดประตูไว้นะมันอยากขาวแบะนะ เลาะกินมะขาม อยู่นอกหัวพอ สุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮามักใส่ไหอ้าวไผหักนี่เฮ้ยเจ้าบ่ สุกคักกะเลียได้เฮามักใส่ไหไว้ เรื่องเติมเลยพี่น้องจ้า นี่